สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SnowLand FinnThai นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูการเก็บผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์ค่ะ โดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นเก็บกันในเดือนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมของทุกปี วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจที่จะนำมาบอกเล่าให้กับพี่น้องแรงงานไทยเราคนที่สนใจแล้วก็วางแผนที่จะมาเก็บผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์สำหรับฤดูกาลปีหน้าแล้วก็ปีถัดๆไปค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะบอกถึงค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แล้วก็รวมไปถึงการเตรียมตัวก่อนการเดินทางมาเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์นั้นก็จะอยู่ที่ราวๆ 65,000 บาทถึง 120,000 บาทต่อคน ซึ่งค่าใช้จ่ายนั้นก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนดังนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายในส่วนที่1นะคะก็คือค่าใช้จ่ายก่อนที่จะบินมาฟินแลนด์ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับ ค่าดำเนินการเรื่องวีซ่า ซึ่งวีซ่านั้นก็คือวีซ่าการทำงานตามฤดูกาลซึ่งจะเป็นวีซ่าระยะสั้นค่ะ แล้วก็มีค่าสแกนนิ้วมือ และรวมไปถึงการซื้อประกันชีวิตในการเดินทางด้วยค่ะ แล้วก็ค่าทำหนังสือเดินทางสำหรับคนที่ยังไม่มีหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนะคะ และมีค่าตรวจโรค ค่าเดินทางในการทำเรื่องระหว่างที่อยู่เมืองไทย และค่าซื้ออุปกรณ์ที่จะนำมาเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์ ปกติแล้วอุปกรณ์การเก็บผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์ก็มีขายค่ะ แต่ส่วนมากแล้วแรงงานไทยเราก็จะนิยมนำมาจากเมืองไทยด้วย ลักษณะก็จะเป็นคลาดที่ใช้มือถือลักษณะแบบนี้ ซึ่งจะเกี่ยวผลเบอร์รี่ได้เยอะกว่าอุปกรณ์ที่มีขายในฟินแลนด์ ค่าใช้จ่ายในส่วนที่ 2 นั้นก็คือค่าใช้จ่ายที่อยู่ในฟินแลนด์ ซึ่งก็จะได้แก่ค่าเช่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าเช่ารถ และค่าน้ำมันรถสำหรับออกไปหาป่าเบอร์รี่ค่ะ ซึ่งถ้ารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเองก่อนที่จะบินมาฟินแลนด์นั้นก็จะอยู่ราวๆไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ ส่วนที่เหลือนั้นบริษัทนายจ้างที่ฟินแลนด์จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ก่อน แล้วบริษัทนายจ้างที่ฟินแลนด์ก็จะทำการหักเงินรายได้จากการขายผลไม้ป่าที่แรงงานไทยเก็บได้จนกว่าลูกจ้างจะหมดหนี้ พอหักค่าใช้จ่ายที่นายจ้างออกให้ก่อนครบแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือต่อไปก็คือเงินที่แรงงานไทยจะได้รับค่ะ รายได้มากน้อยนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะว่าเก็บผลไม้ป่าขายได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งแต่ละคนที่มาด้วยกันก็อาจจะมีรายได้ไม่เท่ากัน ส่วนการเตรียมตัวก่อนการเดินทางมาเก็บผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์นั้นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเดินทางมาต่างประเทศมาก่อน แล้วก็คนที่กำลังจะเดินทางมาเก็บผลไม้ป่าเป็นครั้งแรก ก็จะต้องเตรียมสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจให้พร้อมนะคะ รวมไปถึงการจัดเตรียมสัมภาระต่างๆสำหรับการเดินทางโดยเครื่องบินด้วยค่ะ ข้อแนะนำแล้วก็ขั้นตอนในการใช้บริการท่าอากาศยานนะคะ ผู้โดยสารควรเตรียมเอกสารการยืนยันตัวตนให้พร้อมครบถ้วนค่ะ และเอกสารประกอบการเดินทางให้ครบ และเดินทางไปถึงสนามบินก่อนเวลาเครื่องออกอย่างน้อย 3 ชั่วโมง เนื่องจากจะมีขั้นตอนที่ต้องดำเนินการที่สนามบินมากกว่าผู้โดยสารทั่วไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก็คือการยื่นเอกสารที่ด่านตรวจคนหางาน ซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนแรกก่อนที่จะไปเช็คอินกับสายการบินค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันสถานะว่าเราเดินทางมาทำงานที่ต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าวีซ่าที่ถืออยู่นั้นคือวีซ่าการทำงาน หากไม่ได้รับการประทับตาจากเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนหางานประจำสนามบินแล้วนั้น เจ้าหน้าที่ประจำสายการบินก็จะไม่สามารถเช็คอินให้ได้ค่ะ และอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่จำเป็นที่จะต้องยื่นเอกสารยืนยันตัวตนกับด่านตรวจคนหางานที่สนามบิน ก็เพราะว่าหากเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดในขณะที่มาทำงานในต่างประเทศ ก็จะสามารถเช็คข้อมูลในระบบกรมการจัดหางานได้ เพื่อยืนยันในการเรียกร้องสิทธิ์และก็ผลประโยชน์จากกองทุนช่วยเหลือคนหางานที่ไปทำงานต่างประเทศค่ะ ด่านตรวจคนหางานประจำสนามบินสุวรรณภูมิที่เมืองไทยเรานั้น ก็จะอยู่ที่อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศขาออกชั้น 4 ค่ะ ถ้านั่งแท็กซี่มาก็ลงตรงประตู 7 แล้วก็ 8 นะคะ แล้วก็เดินตรงเข้าไปในสุด ก็จะเจอด่านตรวจคนหางานประจำสนามบินสุวรรณภูมิ สำหรับเอกสารที่จะต้องไปยื่นกับด่านตรวจคนหางานที่สนามบินก็จะได้แก่ หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตค่ะ e-ticket หรือว่าตั๋วเครื่องบิน แบบรายการเดินทางออกไปทำงานนอกราชอาณาจักร หรือที่เรียกว่าจง12 ค่ะ เมื่อยื่นเอกสารที่ด่านตรวจคนหางาน และก็ได้ตราประทับจากด่านตรวจคนหางานแล้วก็สามารถนำไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ของสายการบินได้ค่ะ ขั้นตอนการเช็คอินนั้นผู้ที่จะเดินทางก็สามารถตรวจสอบว่าสายการบินที่จะเดินทางนั้นต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์อะไร สามารถเช็คได้จากหน้าจอรายละเอียดเที่ยวบินขาออกค่ะ งานเก็บผลไม้ป่าในฟินแลนด์นั้นถือว่าเป็นงานที่หนักค่ะ แต่ว่าก็เชื่อว่าพี่น้องแรงงานไทยเรานั้นสู้ไหวอยู่แล้ว เพราะว่าคนไทยเรานั้นขยันแล้วก็อดทน ยังไงแล้วเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่ตัดสินใจมาทำงานนี้ที่ฟินแลนด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง SnowLand FinnThai ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับพวกเราในการจัดทำคลิปดีๆมีสาระ เพื่อที่จะได้นำมาฝากให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ